ไอ้ครั้งที่กราฟมันไปไม่ถึงอ่ะเรากลับจำมันครับว่าทำไมมันไปไม่ถึงบางคนนะจำฝังใจไปเลยแต่บางครั้งนะครับอีกกราฟที่มันตั้งแล้วไปถึงอ่ะเป็นสิบครั้งยี่สิบครั้งนะเราไม่ค่อยจำเพราะว่ามันไปถึงไงทีเนี้ยมันจะไปฝังใจอีตอนที่มันไปไม่ถึงครับแล้วเราเอามาส่งผลต่อการเทรดในปัจจุบันแล้วก็อนาคตว่าเอ๊ะมาเป็นพะวงว่ามันจะไปไม่ถึงเหมือนที่มันเคยไปไม่ถึงหรือเปล่าทั้งๆที่ที่ผ่านมามันก็ถึงตลอดนี่นาแต่หลายคนนะครับทำให้แบบว่าเป๋ไปเลยหรือว่ากลายเป็นไม่มั่นใจในตัวเองเพราะว่ากลัวมันไปไม่ถึงจริงๆแล้วผมอยากให้ทุกคนรู้ไว้อย่างนี้นะครับมันก็แค่หนึ่งแผนที่มันไปไม่ถึงแผนที่ถึงเนี่ยมีเยอะแยะมากมายครับอย่าไปจำแต่อันที่ไม่ถึงเพราะฉะนั้นเราต้องดำเนินต่อครับหรือว่าไปต่ออย่าไปจมปักอยู่กับอดีตนะฮะวันนี้เราก็สังเกตเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองว่าถ้าทำแบบนี้แล้วมันไปถึงนะแบบนี้ไปไม่ถึงนะเอามาพัฒนาตัวเองครับแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองนะครับแผนที่เราตั้งแผนที่เราวางยังไงมันก็ไปถึงครับอย่าเอาอดีตมาชี้วัดปัจจุบันครับ